นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง พระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการพระพุทธชินสีพระพุทธชินราชพระธาตุจุฬามณีพระศรีสันเพชรพระธรรมเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็จบข้าพเจ้าขออาราธนาเข้ามาอยู่ในดวงจิตในหทัยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิเดชเดชะคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สืบสืบกันมาพระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์หลวงพ่อกวยชุตินทโร จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เถิด สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเต จันตริเควิมาเนทีเปรัตเถ จะคาเมตรุณวคหะเน เคหวัตถุมหิเคเต ภูมิมาจยันตุเทวาชะละสะละวิสเมยักขคันทัพนาคาติฐานตาสันติเก ยังมุนิรวจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา อิติอรหังสุขโตชุตินทโร กวยนามเตอาจารโยเมพันเตอายัสสมอาจารโยเมพันเตโหหิ นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังสายะมะอะอุพระมหาเถระตัมแยสิทธิกูจะแก้ต้นอโอแก้ผ้าพยนต์จิเจรุนิแก้ผูกพยนต์เป็นรูปคนและรูปโคกระทิงมหิงสาสะทริปิปะสะอุแก้รูปพยัคฆสิงเสืองูจระเข้อันทำเล่และกลจะพะกะสะแก้รูปธนียาแก้ธนาสิทธิ์แก้ธนากรแก้รูปกินรีและรูปกินนอนจัตตาโรอาวุธานิจัสสะกะละสะวชิราวุธังเวสุวรรณสะคทาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังอาลวกะสาธุราวุธังจัตตาโรเกอาวุธานังเอเตสังอานุภาเวนะสัพเพยักขาปรายันติมือถือตรีกระบองเหล็กแก้ปูนเพชรและหินแรงสสิมิระแก้ตารางเหล็กทองแดงแก้งาแซงแก้กงจักรทุสะมะนิแก้ผ้าละพยักผ้าละพยนต์ทวนทั้งสิบสองกลทุกภาษาโมนอท่อพัดอะอมแก้รูปแรงกาและเขี้ยวสุนัขอันเส่งแซ่อสังวิสุโลปุสะภุพะแก้อาถรรพ์ขนันผีพูดและผีพรายตายโหงและตายหาสังวิทาปุกยปะแก้ฝังรูปประชาผินหน้าผินหลังให้บ้าให้ใบให้ใจร้อนรนมัวเมากะคะจะปะแก้ผีสารพันอันรับเขาให้ชังให้คลั่งให้กลัว พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิแก้คุณผีและคุณคนทำมาให้บ่นให้พร่ำคร่ำครวญให้มีหัวเรรวนอิติปิโสภควาติแก้คุณผีปอบจักระและผีชมกและลงมะกรูดส้มปล่อยฝังรูปฝังรอยที่หนทางสามแพร่งสวาขาโตวินยูฮีติแก้ลงชื่อจำหลักปักกรึงด้วยหนามแกมด้วยให้คว่ำให้หงายนะมะพะทะแก้คุณพิษแสลงยาแฝดเขาทำแก้คุณเจ้าสมิงพรายทั้งหลาย ทายโสโสทายะแก้คุณคนมนดลเทพมนทิพยามนแลคาถา สุปฏิปันโนโลกัสสาติแก้คุณคนทั้งหลายเขากระทำมาด้วยว่านและยาให้พร่ำรำจวนปวนจิตกวนกายเป็นบ้าแก้คุณดอกจำปาแก้ม้าทะลายเหิน พรมมานาอุแก้คุณไม้ไร่อันรูเอาปลายลงและต้นขึ้นเป็นเสนียดเสียดแทงเกี่ยวและคาบให้พิลึกสะพรึงกลัวหนังหัวพองสยองเกล้าสมุหนายะสมุหคโตสมุหคตาเอวังเสมายังสานิตันจะ กูจะถอนพระเวทและคาถามนตราและกรึงอักขระทั่วทุกพยัญชนะและลงในยันจำหลักเป็นรูปรอยภาพยนตร์สลักเพชรใช้ผีไปคามเขตให้เขาทำกูจะถอนทั่วทุกสิ่งอันตั้งแต่อาอาไปจนจบอังกูจะอ่านพระเวทท้วนทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ครันครบ กูจะถอนสารพัดที่ครูหมอเรียนทำเป็นกลยนต์ฝูงผีไม่ทานทนเทพยดาอันรับสินบนก็กลับถอนเผาหนามอันเขาทำให้เลิกสูญหุลูหุลูหุลูสวาหาย อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญุมาคตาอิติโพธิมนุปปโตอิติปิโสจะเตนะโมนะมะนะอะ นกนะกะกอนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังอะสุนะอะ สมุหเนยยสมุหนติสมุหคโตสีมาคตังพัตเสมายังสมุหนิตโพเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธคลอนทาเคลื่อนยะเลื่อนหลุดหาย พุทธังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลหิธัมมังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลถะสังฆังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลตุพุทธังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลหิธัมมังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลถะ สังฆังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลตุ พุทธังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลหิธัมมังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลถะ สังฆังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลตุ